สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้ก็คุณครูก็ขอมานำเสนอเด็กใหม่นะจ๊ะ ค่ะ หนูชื่ออะไรจ๊ะมาเหมียวค่ะ หนูอยู่ปอะไรลูก อยู่มค่ะหนูอยู่มห้าใช่ไหม ใช่ค่ะ อายุเท่าไหร่ลูก สิบสิบเจ็ดปีค่ะ สิบเจ็ดปีเหรอเดี๋ยวคุณนึกก่อนนะลูกม มหกสิบสองมหนึ่งสิบสามมสองสิบสี่มสามสิบ ห้า มห้าสิบหกม ห้าสิบเจ็ดมห้าสิบเจ็ดลูกเอา ครูคะไปไหนแล้วอ่ะ ไปถึงชาติเก็บ เอา ฉันอายุสิบเจ็ดปีแล้วทำไมวะเนี่ยอยู่มห้าแหละฉันก็ไม่รู้กันนับไปแหละ ฉันอยู่มเอารุ่นพี่คะไปกันเถอะค่ะเดี๋ยวเขารอเรานานนะคะ อ๋อรอรอรอไปกันเถอะไปกันเถอะ ค่ะเอารุ่นพี่จับมือฉันทำไมเนี่ย ไปฉันพาเธอไปเอา ก็ได้ค่ะเขาเขาไปชั้นล่างกันแล้วนะคะ ก็เลยก็อยู่ชั้นล่างนี่แหละ ค่ะโอ๊ยตายแล้วฉันจะโดนลูกพี่ไอ้ห่าแล้วมันหลอกหลอกไหมเนี่ย ไปกันเถอะเร็วเขารอแล้วนะเนี่ย ค่ะ แต่รุ่นพี่ฮารุอยู่ไหนแล้วน่ะ น่าหลอกหลอนจริงๆเฮ้ยน่าตกจริงนะ นี่ใช่รุ่นพี่ฮารุป่ะน่ะ ใช่ฉันจำหน้ามันได้ จริงด้วยที่แกมากล้าแย่งรุ่นพี่ฮารุฉันเหรอแก อ้าวรุ่นพี่ฉันดีกันเถอะแกฉันไม่อยากอยู่แล้ว แกจะไปไหนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ อ่าไม่อยากอยู่แล้ว ใครจะมาอยู่ลงคอแม่งอาเฮียนขนาดนี้ อ๋อใครจะมาอยู่ได้วะแม่งเฮียนก็เฮียน อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะหันตามตายแล้วนะ เอาเถอะนะจูงพี่มา ฮะขอโทษทีนะคะฉันกลัวรุ่นพี่ฮารุขนาดนั้นนะแม่งสายตาก็ขาดไปดูก่อนฮารุพี่ไป ไปเร็วๆพี่นะพี่ถามมันจะตามมาหลอกหลอนฉันอีก ไปกันไป เด็กผู้หญิงอะไรวะเนี่ย น่ารักชะมัด อ่ารุ่นพี่เดินช้าก็เดินช้าไปรู้ๆรุ่นพี่อะเดินช้าอยู่ได้ มองยังไงเธอก็น่ารักเหมือนเดิมเนี่ย เฮ้ยเธอน่ะน่ารักจริงๆรุ่นพี่มองฉันเลยขนาดนั้นเนี่ย เอาไม่มีอะไรหรอกไปเถอะไปเถอะไปเถอะ ไปดีกว่าเอ้ารอพี่ด้วยเดี๋ยวพี่ไปช่วยก่อนเออเออค่ะค่ะ ไปไปกันเถอะค่ะ ดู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  เหนื่อยเหนื่อย รุ่นพี่ค่ะรุ่นพี่มารุสู้ๆรุ่นพี่มาสู้ๆนะคะรุ่นพี่มาสู้ๆเดี๋ยวพวกเราจะวิ่งตามไปกองเชียร์ให้เองค่ะ โอ้กองเชียร์จริงดิ โห เยอะจริง รุ่นพี่สู้สู้รุ่นพี่สู้ตายรุ่นพี่ไวรัสสู้ตายสู้สู้ เออ รุ่นพี่สู้สู้รุ่นพี่สู้ตายไวรัสสู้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  โอ้ยช่วยด้วยอ้ายอ้ายรุ่นพี่รุ่นพี่เดี๋ยวรุ่นพี่เพิ่งตายพี่ อันดับที่หนึ่งคือ มารุจัง เย้ ดีใจจังเลย อากองแชร์ฉันไปไหนล่ะ อยู่โน้นค่ะรุ่นพี่รุ่นพี่อยู่ทะเลนะคะ อืมเธอน่ารักเหลือเลย ทำไมเธอไม่วิ่งกับเขาล่ะ ฉันวิ่งไม่ได้ค่ะตะคริวกินขา แล้วเธอเจ็บตรงไหนไหม ไม่ ไม่เจ็บค่ะ แต่ว่าเดินไปไหนไม่ได้เลยค่ะ เหรอ ค่ะงั้นเดี๋ยว เออเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรคะ อ้าวไม่มีอะไรล่ะ เดี๋ยวไปดูเขาก่อน วิ่งต่อไปวิ่งต่อไป เอออาจารย์ครับผม ไม่วิ่งได้ไหมครับ โอ๊ยนายมันต้องวิ่งอยู่แล้วนายวิ่งเหนื่อยไปทำไม นายอะวิ่งเก่งสุดแล้ว แค่นายไม่วิ่งนายก็วิ่งได้แล้วเนี่ย ไอ้พวกเนี้ยมันวิ่งเท่าไหร่มันก็วิ่งไม่เร็วเหมือนนายเลยไม่ต้องวิ่งหรอกนายไปเพราะเถอะ ครับอาจารย์ รุ่นน้อง ว่าไงคะ เปลี่ยนชุดก่อนปะ ค่ะ นายก็เปลี่ยนชุดเถอะเนาะ โอ้แล้วมะเหมียวก็ไปเปลี่ยนชุดเถอะ ค่ะอาจารย์ ฉันเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วค่ะรุ่นพี่ เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วเหรอ ใช่ค่ะ ไปเราไปกันเถอะค่ะ เชื่อแกนี่มันน่าสั่ง เดินหน่อยไหมเออหัวอยู่นิดนึงค่ะ ไม่ต้องเดินหรอก เดี๋ยวพี่อุ้มเอง อืมแก เขากอดกันด้วย ไปกันเถอะ เดี๋ยวพี่หาไป ไป ขอบคุณนะคะรุ่นพี่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราต้องฝึกเต้นอีกนะ เดี๋ยว จะเดินก็ได้เดี๋ยวพี่หาไปเอา ขอบคุณค่ะ ไป เออแล้วพี่คะปล่อยฉันลงได้กัน กันแล้วค่ะ ปล่อยฉันลงเถอะค่ะ ไม่ได้ โอ๊ย เจ็บไหมพี่ขอโทษ ว่าเป็นไรคะไปจริงๆค่ะ อุบาทมาก ฉันทำยังไงแล้วพี่ของฉันได้เป็นเป็นอย่างนี้อุบาทเกินไป พี่ไปกันนะ ค่ะ อุบาทมากประเด็นคือฉันจะเต้นนี่ประเด็น เอาเต้นได้ไม่ใช่เหรอวะ เอาแล้วคุณมาเต้นไปไทย เออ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 อุบาทแล้วก็ เฮ้ยเดี๋ยวนะแค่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 นี้ เยอะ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  เนี่ยอุบาทเถอะเอาแล้วทำไมแล้วพี่มันลงไปเต้นเหรอเนี่ยฉันต้องไปถามน่ะ เออพี่ฮัลโหลคะทำไมไม่ไปเต้นคะ พี่เต้นไม่เป็นนะ เต้นได้เป็นเหรอคะ ใช่หาไปเต้นหน่อย คุณพี่น่ะ ไปหาไปเต้นหน่อย คุณพี่ก็ได้ทำไมไม่ฉันเดินเองล่ะเนี่ย ต้องลำบากอีก เฮ้ย พี่ปล่อยฉันเถอะไม่ปล่อย อีรุ่นพี่ปล่อยฉันเถอะฉันจะได้ไปเต้นกับเขา ไม่ปล่อย รุ่นพี่ ไม่ปล่อยไม่ปล่อย ไหนบอกก็เต้นไม่เป็นน่ะ จะหลอกเฉยๆเลย น้อยปล่อยฉันลงไปแบบนี้นะ ฉันหยิกคอไปตายเลยนะ ไม่ปล่อยหรอกนะเคพี่ไม่ปล่อย ดื้อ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  ไอพี่ป้า ถ้าจะบ่นอะไรกันนักกันหนาเนี่ย ไปไปกันเถอะไปกินข้าวกันดีกว่า ค่ะ เร็วที่จะทีโอ้ย ไหนกันหน่อย ไปหาอะไรกินไหม ที่นี่มีหรอกเหรอไม่มีหรอกไปหาเขาเพียงแต่ให้นักเรียนไปหากินอะไรเอง ก็ได้ค่ะไป เอ่อ เดี๋ยวพี่ไปเอาเครื่องไปเอารถก่อนนะ ค่ะ รออยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะจ๊ะได้เลยค่ะจ้ะไปไปไปกับพี่เถอะนะได้ค่ะ มา ค่ะ พี่จะไม่ผ่าตัดเนี่ยค่ะ ไม่ผ่าตัดแล้วนะ อุ้ยเก็บแล้ว ไปกินอาหารร้านไหนดี อ่า ไปกินร้าน อาหารญี่ปุ่นไหมคะ อืม ได้เดี๋ยวพี่เอาไป ไม่ใช่ร้านอาหารนะ เก็บตามคนตายแล้วพี่นะ โทษทีโทษที ไปกันเถอะ ค่ะ มาเร็ว มาค่ะ ไปนั่งกินข้างนอกข้างในดี ข้างนอกก็ได้ค่ะ อุ๊ยมีคนลากจะอยู่ด้วย มานั่งเถอะ ค่ะ สั่งอะไรดีล่ะ เอ่อ งั้นพี่สั่งกันเลยค่ะ ได้เลยเดี๋ยวพี่สั่งก่อน เอา ข้าวนั้นก็ได้ พี่กินไอติมแล้วกัน หนูกินดินดูดิดูดื่มชานะคะ อืม กินเลย อร่อยอะพี่ จะเอาอะไรไหม เดี๋ยวหนูขอกินข้าวนะคะ สั่งข้าวเอ่อ อืมนี่กัน หนูกินเค้กดีกว่า น้ำพี่ใส่อีกนะ ได้ค่ะ เอานี่ดีกว่า น้ำชา อืม อร่อย เอาใหม่เอาใหม่ เอาเอ็นดีกว่า พี่กินเค้กนี่แหละเนาะ ค่ะ ไม่กินข้าวเหรอคะเนี่ย ไปกินข้าวเหรอ ค่ะงั้นพี่สั่งเป็นอันที่ละกัน สเต็กวากิว ค่ะ อยากกินได้จัง อืมเอาพี่สั่งให้เอาเลย เดี๋ยววันนี้พี่ลองข้าวเอง ขอบคุณค่ะ จ้า กินเลยลูก อร่อยจังเลย เฮ้ย มันจะถึงเวลานี่แล้วนี่ไม่ต้องรีบค่ะ บอกเลยชิวๆ อิ่มหรือยัง เริ่มอิ่มแล้วค่ะ ไปเถอะ ได้เลยจ้ะ แต่ทำไมหนูกินอยู่อย่างนั้นล่ะ นี่มันคือสไตล์ฟรีสไตล์ใหม่นะคะเนี่ย เถอะพี่เร็วๆพี่กินอยู่ ไปเถอะ ไปไปก็ไป รุ่นน้องคนใหม่มาเนี่ย ทำไม ทำไมฉันรู้สึกว่ารุ่นน้องคนใหม่มาแล้ว ฉันเป็นไปเยอะขนาดนี้เนี่ย มาเร็ว ค่ะ เฮ้ยรุ่นพี่ มาลูกคะ ว่าไง แล้วรุ่นพี่ มารู้จะไม่ตีฉันตายหรอกใช่ไหมคะเนี่ย รุ่นพี่พาฉันมาขนาดนี้เนี่ย ไม่เป็นไรหรอกแค่มาเลี้ยงข้าวเอง ค่ะ บิวบิวบิว ฉันได้ตกหลุมรักชายคนหนึ่งเขาให้แล้ว ไม่รู้จะตีตัว แข่งทันไหม โว้โว้พี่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  รู้เถอะ ค่ะ ไปดู ไป ค่ะ ก่อนนะ ที่ พี่ขอกอดหน่อยได้ไหม ได้ค่ะ จบไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับซีซั่นหนึ่งนะคะทุกคน รออีกซีซั่นสองนะคะทุกคนบ๊ายบายจุ๊บมั่ว